ถ้างั้นเราอย่างนี้ฮะอ่าถ้างั้นผมอ่าผมอ่าผมจะให้เลขเจ๊แดงเป็นเขาเรียกเลขแนวทางวิ่งเขาเรียกเขาเรียกว่าเลขอ่าเลขที่สามตัวบนเนี่ยไม่มีสามตัวบนนี่มาอ่าอ่าใครลักษณะว่าคือเลขสามตัวบนมันต้องมีติดหนึ่งในสามนี่หรือมาหนึ่งถึงสองตัวหรือสามตัวได้
ค่ะ เรา
อ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวผมค่อยไปดูดูช่องเจ๊แดงสักพักหนึ่งแล้วผมก็อ่าขอไลน์เจ๊แดงแล้วก็อ่าอ่าอาจจะคุยอีกทีหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมครับ
คุยออกอากาศอีกทีนึงใช่ไหมคะ
เออยัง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 ไม่ออกอากาศครับแต่อาจจะออกก็ได้แล้วแต่เจ๊แดงแต่ผมยังไม่รู้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออ่าก็คือผมยังไม่รู้แนวทางแต่ถ้าถ้าจะให้
คือคือคือบอกเจ๊แดงมาตอนนี้ก็ได้เลยค่ะเจ๊แดงอัดคลิปไปแล้วแล้วก็จะเขียนตามคุณบอกแล้วก็จบกันแล้วก็คุณก็เข้าไปดูอ่านะคะ
อ๋อโอเคโอเค ถ้างั้นก็
บอกได้เลยตอนนี้ค่ะ
อ่าถ้างั้นก็อ่าผมอ่ามันจะไม่สนทนาเยอะผมจะให้อ่า
ค่ะ
ตัวบนนะเจ๊แดงบน
ค่ะ ค่ะ
บนนะเลขติดบนเขาเรียกว่าเด่นบนหรือวิ่งแต่ผมจะตัดวิ่งให้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเลขสามตัวก็คืออ่าหกเก้าสอง
หกเก้าสองค่ะ
ครับนี่หกเก้าสองนี่คืออ่าแล้วก็ตัดวิ่งก็คือสองตัวก็คือสองกับเก้า
สองกับเก้า
ครับผมอ่าเลข
ค่ะ
เลขที่จะจับคู่เลขที่จะจับคู่ในสิบหน่วยมาจับสามสามตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่าผมจะไม่จับให้จะให้ไปจับเองเพราะเพราะว่าผมอ่าไม่ไม่ไม่อยากจะไปอ่าอ่าผมผมต้องบอกเจ๊แดงอย่างนี้ก่อนอ่าให้ให้เข้าใจก่อน
ฮะ ค่ะ
คืออันนี้อ่าตัวผมเนี่ยทำสูตรหวยมาเนี่ยสี่สิบสามปีแล้วทีนี้ผมมีลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่ไม่มียังไม่เกิดช่อง YouTube
ค่ะ
แล้วก็ขอสูตรแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีช่องในใน YouTube เยอะแยะเลยก็มันส่วนมากก็เป็นสูตรเดียวกันและที่เห็นเลขออกมาก็เป็นเลขซ้ำๆกันมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะอ่ามันออกมาทำเยอะแยะมันก็ต้องมีถูกอ่าในในในส่วนหนึ่งอยู่แล้วแล้วบางคนก็เรียกวิ่งเนี่ยสิบงวดสิบห้างวดไม่เคยผิดมันก็เยอะแยะไปหมดทีนี้
อืม อืม
พอเลขมาอยู่ประมาณนี้ผมก็จะอ่านได้ทันทีว่าคนนี้ให้แนวนี้อย่างเช่นอาจารย์คนนี้ให้วิ่งตัวนี้อาจารย์คนนี้ให้วิ่งตัวนี้อาจารย์คนนี้ให้วิ่งตัวนี้ผมก็จะรู้ทันทีว่าเลขที่ได้มาตรงเนี้ยมาจากทางไหน
สูตรไหนใช่ไหมคะสูตรไหนก็จะรู้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ผมจะรู้ทันทีเลยว่าใครว่าใครทำสูตรไหนอะไรอะไรผมจะรู้ทันทีเลยเพราะผมเป็นเจ้าของต้นแบบสูตรส่วนมาก
อืมค่ะ
ผมผมไม่ได้มาโมเมและไม่ได้มาอวดอ้างไม่ได้มา
ยังไงก็ยัง ค่ะ
อ่าเพราะไม่เพราะไม่ต้องการมีชื่อเสียงไม่ต้องเพราะว่าผมเคยมีชื่อเสียงมาแล้วแล้วก็มันเจ็บปวด
อืม
แล้วก็ส่วนมากก็โดนหลอกเรื่องอ่าเอาไปทำหวยซองได้เลขไปปุ๊บแล้วก็ไปทุ่มพอได้ตังมาปุ๊บจะไปสร้างรับปากให้วัดรับปากคนนี้แล้วเขาก็ไม่มามันเป็นบาปเป็นกรรมต่อผมผมเลย
อืม
ผมเลยมองดูแล้วว่า อ่ามันเป็นดาบสองคมแต่ถ้าผมเลยมาลักษณะทำเป็นลักษณะเป็นกลุ่มลับ กลุ่มลับก็กลุ่มกลุ่มเล่นลงทุนซื้อในออนไลน์ซื้อที
อืม บางคนน่ะเขาเอาในกลุ่มลับนั่นแหละค่ะมาออกนะตามตามกลุ่มต่างๆหลายๆกลุ่มอ่ะแต่ว่าเขาไม่มาเผยแผ่ทางทางช่อง
ครับ
YouTube คนอื่นหรอกค่ะเขากลัวเจ้าของเจ้าของเขารู้
ใช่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 
เขาจะมาวางแค่ในกลุ่มแค่นั้นมีมีมีคนที่รู้จักด้วยที่ทำเอาสูตรเอาสูตรจากหวยลับหนีมาเผยแผ่ให้กลุ่มตนเองและให้กลุ่มคนอื่นมี
ใช่ครับ ครับผม
เจ๊แดงรู้ตัวดีว่าเป็นใคร ค่ะ
ครับผม อ่า นี่แหละผมถ้า คือผมจะมีอันนี้ต้องขออนุญาตเจ๊แดงอยู่อ่าจังหวัดอะไรครับ
สกลนครค่ะอยู่อำเภอสว่างแดนดินติดเขตอุดรธานีค่ะ
โอ้โหอ่าผมเพิ่งไปทำบ้านหลังหนึ่งที่อ่า อ่าอะไรอ่าอ่าวารินไม่ใช่อะไรนะฮะอ่า
วาริชภูมิ
อ่าอาวริชภูมิใช่ครับวาริชภูมิตรงหน้าโรงเรียน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าโรงเรียนวาริชภูมิแล้วก็เป็นประธานที่วัดวัดในตลาดตรงวาริชภูมิอ่าไอ ไอทำหอผ้าผ้าไตรครับผม
อ๋อเดี๋ยวถ้ามาคราวหน้า โทรนัดเจ๊แดงบอกเจ๊แดงก็ได้ค่ะจะได้ไปรู้จักทำความรู้จักกัน นะคะ
ครับดีครับดีครับผมเพราะว่า
ค่ะ
คือผมฟังเสียงจากเจ๊แดงแล้วก็ อ่าเท่าที่ฟังดูไม่รู้จักไม่คุ้นเคยแต่น้ำเสียงเนี่ย คือมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ ไม่ต่อต้าน แล้วก็ความคิดเห็นแย้งในสิ่งที่แบบกลางๆอ่าผมมองดูเป็นน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ที่สื่อสารออกไปคนติดตามน่าจะได้เยอะดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ก็เจ๊แดงอายุตอนนี้หกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
โอ
ทีนี้ก็อ้ยากจะได้แนวทางกับอาจารย์ตอนนี้เลยเจ๊แดงอัดคลิปไว้แล้ว
งั้น
อยากให้สู่สายตาเอฟ
เอางั้นเลยเหรอครับ
ซี ใช่จับคู่มาให้เลยค่ะ
อ่าถ้าถ้าจะให้เลขจับคู่นะฮะถ้าจะให้เลขจับคู่ผมใช้คำว่า เอาเอาสองหกเก้าเนี่ย อ่าไปจับไปจับกับห้าหกเจ็ดนะครับ
ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะ
แต่ผมอ่าไปจับกับห้าหกเจ็ดแต่ผมจะไม่จับคู่แล้วไม่ไม่ฟันธงให้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านะครับทีนี้ เลขหลักร้อยผมจะให้เลขหลักร้อยไป
ค่ะ
อ่าเลขหลักร้อยก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ
แปด เก้า ศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่าครับผมนี่คือเลขหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เลข
ค่ะ
อ่าจริงๆผมมีเยอะสูตรเก้ามันมีเยอะแยะไปหมดแต่จะให้ประมาณนี้ก่อน
สองกับเก้าคือหลักสิบใช่ไหมคะ
แต่เลข อ่าสองกับเก้าสองกับอ่าจริงๆแล้วเก้ามันอยู่ในหมวดหลักร้อยนะฮะแต่ก็มาสิบได้แต่งวดนี้ผมฟันธงก็คือเก้ามาแน่นอน อ่าเก้ามาแน่นอนเพราะว่าทำไมฟันธงคือเก้าเนี่ยมันเป็นตัวเลขยุค
เก้า
เก้าไปจอกทั้งปีแล้วก็เลขยุคอ่า แล้วก็มันมันชนหลายสูตรแม้แต่ดาวเหินสูตรโบราณประมาณร้อยกว่าสูตรที่ที่คุณปู่คุณย่ามันก็ตรงกันหมดครับผม
หลักสิบควรจะเป็นตัวไหนคะ
อ่า ในหลักสิบเนี่ยมันจะมีก็คือ ระหว่างนะสี่ตัวนี่นะฮะสี่ตัวนี่เป็นได้ทั้งสิบหน่วย สี่ตัวนะฮะเป็นได้ทั้งสิ
หลักร้อย
บหน่วยก็คือสองสองห้าหกเจ็ดนะฮะ
สองห้าหกเจ็ดนี่ใช่ไหมคะ
อ่าครับผม สองห้าหกเจ็ดเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งสิบหน่วย
สองเก้า สองเก้าห้าหกเจ็ดคือห้าตัวนี้จะมาครบใช่ไหมคะ
แต่ อ่าอาจจะ ส่วนมากเขาจะมาครบนะถ้าถ้าเจ๊แดงพูดว่าจะมาครบผมก็จะพูดว่า ใช่ แนวโน้มผมผมจะให้เป็นลักษณะแบบนั้นครับถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มาครบเลยก็ไม่มีหลุดไป หมดจะไม่มีจะต้องติดตัวหนึ่งอยู่ตลอดแต่ส่วนมากก็จะมาครบครับ
มาครบสองตัว มาครบสามตัว
ครับ
ประมาณนี้เนาะ สองเก้าห้าหกเจ็ด
อ่าสาม สามตัวสามตัวไม่ครบครับมาแค่สองตัวเพราะอันนี้เป็นสูตรสิบหน่วย
อ๋อ อ๋อ สองเก้าห้าหกเจ็ดนี้มาครบสองตัวนะคะ
อ่าไม่มีเก้าครับมีสองห้าหกเจ็ด
สอง อ๋อ ทีแรกมาให้หกเก้าสองทีนี้มาตัดให้เหลือ
สอง อันนั้นอันนั้นอันนั้น อ่าสองเก้าหกต้องแบ่งก่อน สองเก้า คือคือไม่มีเลขสามตัวนี่คือพูดง่ายๆไม่ไม่มีทางถูกหวย
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ทีนี้เลขเลข หกเก้าสองเนี่ยมันเป็นเลขติดบนผมให้วิ่งก็คือเก้ากับสอง
ค่ะ
ต้องต้องต้องแยกก่อน
วิ่งเก้ากับสอง
อ่าทีนี้พอถ้าเจ๊แดงถามว่าแล้วทางสิบหน่วยจะจับคู่ยังไงผมเลยให้เอา เอาสองเก้าหกไปจับคู่กับห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับผม แต่ถ้าหากว่าเจ๊แดงมองว่าแล้วแล้วอยากจับให้มันแบบอ่าถูกทั้งหมดเลยผมเลยบอกว่า งั้นก็เอา เอ่อหลักเอ่อมาได้ทั้งสิบมาได้ทั้งหน่วยก็คือมีสองห้าหกเจ็ดครับผม
สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ครับผม
มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ใช่ครับมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
สี่ตัวมาสองตัว สี่ตัวมาสองตัว
ครับสี่ตัวมาสองตัว
เก้านี้ไปหลักร้อยเป็น มันก็ครบสูตรนะ
ร้อย ร้อยร้อยก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ๋อถ้าไม่มาเก้าก็คือติดแปดติดศูนย์ติดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับก็คือสี่ตัวเนี่ยคือมาหลักร้อยแน่นอน
สี่
แต่หลักร้อยตรงนี้ผมเปิดเผยกับเจ๊แดงว่าผมมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่คนหนึ่งที่เราให้ในช่องหลายช่องอยู่ สิบเจ็ดสิบ สิบเจ็ดถึงยี่สิบงวดแล้วยังไม่หลุดเลยผมก็กลัวว่ามันจะเป็นซ้ำกันหรือเปล่า
อืม ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีลูกศิษย์เอาไปลงช่องต่างๆอยู่
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ผมที่ที่ผมกลัวคือ ผมไม่อยากอ่ะผมส่งเสริมใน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 ลูกศิษย์หรือว่าส่งเสริมในคนที่คนที่รักสูตรคนที่มีความซื่อสัตย์กับ อ่ะอย่างอย่างเช่นเขาไม่ต้องมีสูตรเยอะไม่ต้องเก่งเท่าผมเลยผมไม่ใช่คำว่าเก่งนะฮะแต่คนคนหนึ่ง อยากมีสูตรดีๆไว้แค่บอกในช่อง YouTube แค่อ่าเรียกหลักเดียวสองหลักเนี่ยถูกทุกงวดแค่นี้คือสำเร็จแล้ว
อ๋อขอเจ๊แดงขอตัวเป็นลูกศิษย์เลยอันดับแรก
อ่า อ่ายินดีครับยินดี ครับผม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะรอ ขอขอเข้าไปดูชมชมช่องเจ๊แดง สัก อ่าสี่ห้าคลิปผมก็จะรู้แนวทางของเจ๊แดงว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอรู้แนวทางก็อาจจะ
ก็ ค่ะก็ก็เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนเลื่อนดูก็ก็ดูหลายคลิปด้วยนะคะ
อาจจะ คุย อ่าก็ก็ก็ต้องดูย้อนนะดูว่าเดือนที่แล้วเดือนครั้งนู้นเดือนเป็นยังไงเพราะว่าส่วนมากที่ผมจะดูเนี่ยผมดูช่องผมไม่ได้ต้องการดูว่าเจ๊แดงนำเสนออะไรแต่ผมจะดูจะดูว่า
อ่า ค่ะ
ในสิ่งที่เจ๊เจ๊แดงเสนอเนี่ย มันไปตรงกลุ่มเลขทางไหน
อืม
อ่าที่ที่ที่มันเป็นลักษณะว่าอ๋อกลุ่มเนี้ยเขาให้อย่างนี้มาอย่างนี้อย่างนี้มาผมจะรู้ทันทีว่ากลุ่มเนี้ยได้เลขมาจากสูตรไหนชุดไหนผมจะรู้ทันที
ที่ ที่ที่ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ก็อาจารย์สิงห์นะคะอาจารย์สิงห์มีสูตรทำสูตร ค่ะอาจารย์สิงห์ ทำสูตรของแก
อาจารย์สิงห์อาจารย์สิงห์
แล้วก็
อ่า
แล้วก็ปู่สี่ศูนย์ ที่มีสูตร ปู่สี่ศูนย์นะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะปู่สี่ศูนย์ปู่เคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยินแกบอกปู่ อ่า หลวงตาหลวงตาปู่สี่ศูนย์เนี่ยจะเป็นหลวงอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มใหญ่อยู่ครับแล้วก็
เหรอคะ
จะมีช่อง YouTube ที่หลวงตาตามช่องสูตรหวยที่หลวงตาเอาไปเอาไปทำเดินต่ออยู่ตลอดอันนี้เป็นแนวจะเป็นแนวทางของหลวงตาอยู่ครับ
อ๋อใช่ใช่
อ่า อ่าหลวงตาปู่สี่ศูนย์เนี่ย
เป็นของ
อ่าเป็นสูตรที่ตอนนี้กำลังเดินดีติดตามได้ครับผม
ค่ะอ๋อ นั่นแหละค่ะที่ที่ที่ยูทูบเบอร์ต้องไม่ผ่านต้องไปเอาทุก เจ้าเลยยูทูบเบอร์เป็นกลุ่มของเจ๊แดงเนี่ย ไม่ว่าเดือนสกาวพระหัตถ์บ่าวเท่าหรือหลายๆช่องที่ไปเอากับท่านนะ
อ๋อครับผมครับผม
ที่ไปเอามาลง YouTube ค่ะ
ครับผม อ่าอย่างอ่าอย่างเช่นของของผมนะฮะเลข เลขสามตัวเนี่ยก็คือสองสองเก้าหกเนี่ย นะฮะ มีหลายช่องมากที่ทำแล้วตรง ทีนี้มันก็จะมีอีกอ่ากลุ่มหนึ่ง เพียงแต่เขาจากหกเป็นห้าก็คือเป็นสองเก้าห้าอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
คือเลขสองชุดเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาผมเอาไปลงเยอะเพราะว่าในสองชุดนี้มันหลุดยากมากเพราะเป็นเลขที่ผม
ค่ะ อ๋อ
อ่าให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มั่นใจได้เลยว่าคุณไม่ต้องไปดูสูตรเยอะคุณทำตามตรงนี้มาประมาณแค่เจ็ดสูตรคุณทำแค่นี้มันจะได้เลขสามตัวบนทุกงวด
อ๋อ ค่ะท่านผู้ชมเป็นอันว่าเจ๊แดงก็รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เจ๊แดงก็รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีได้รู้จักเซียนตัวจริงเซียนใหญ่ ระดับต้นตำรับเนาะค่ะเนาะ หลายสูตรหลาย ตัวเลขอยู่ในมือของเพิ่น เก่งมากเดี๋ยวงวดหน้าคลิปหน้าเจ๊แดงสิเอามาให้ได้ ว่าจับคู่ให้ตัวใดสองตัวสามตัวตัวใด เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน สองห้าหกเจ็ดหรือฟังเพิ่นเว้าก็คือสิฮู้เนาะฮู้เนาะค่ะมีเลขเท่านี้เนาะ บนวิ่งหก เก้า สอง ตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็สอง เก้าห้าหกเจ็ดต้องติด สามตัวนี้ต้องติดค่ะหกเก้าสอง ต้องติดสามตัวนี้ให้เห็นแล้วก็สองเก้าห้าสองห้าหกเจ็ด ต้องติดให้เห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าบอก บอกกับเจ๊แดงว่า ซื้อตัวไหนก็อย่าลืมกันศูนย์เก้าเก้าไว้เพิ่นว่าเก้ามาแรงเป็นปีของเก้า ขาดบ่ได้คือหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ หาตัวติดใส่เลยค่ะ ตัวหนึ่งมีเก้าแล้วแม่นบ่ค่ะตัวหนึ่งก็ต้องมีสองตัวหนึ่งมีศูนย์แล้วตัวหนึ่งก็ต้องมีสอง นะคะ ที่มาแรงนะคะ ถ้าแปดมาสิมาแปดยังหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม ตัวหลักร้อยเด้อค่ะนี่แต่หลัก แต่หลัก สิบหลักหน่วยนี่น่าจะบ่มีศูนย์เนาะค่ะเนาะ ดูว่าจะบ่มีศูนย์ศูนย์ถ้ามาหลักร้อย ก็สิเป็นศูนย์สองเก้า ถ้าบ่มานำกันก็สิเป็นศูนย์สองห้าศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ดไปจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอามาศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าเจ็ดประมาณนั้นล่ะ เนาะเฮาก็เบิ่งตามนี้โอ้เพิ่นว่ามันสิมาสองตัวเนาะค่ะยิ่งจะเล่นง่ายค่ะสองตัว สองห้าสองหกสองเจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเอา เดี๋ยวเจ๊แดงสิพยายามเอามาให้อีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเดี๋ยวสิให้เพิ่นคัดเพิ่นกรองมาลงให้ขอได้สามตัวสองตัวมาอีกที่หนึ่งเอาตัวเป็นเป็นรถผู้ปึกคือเจ๊แดงนี่ก็สิหลายอยู่เนาะค่ะ เบิ่งบ่ออกเบิ่งบ่เป็นเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มาตัวนี้ถ้าไม่มี สามตัวนี้ห้าตัวนี้ น่าจะบ่มีสิทธิ์ถูกหวยประมาณนั้นค่ะท่านผู้ชมสำหรับบนนะคะสำหรับบนเดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงสิ พยายามขอล่างมาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดครีมหนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึงวันที่ห้านี้เท่านั้นนะคะถึงวันที่ห้ามิถุนายาแก้สายตาฝ้าฟางแล้วก็ยาแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกากระทักมา ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ